พี่น้องแดดก็ร้อน
อืม
หากินก็ลำบาก อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
ลำบาก
แบบ น้ำในนี่ตักใช้มากินนี่
ตักอยู่สร้าง
สร้างแบบได้สร้างแบบบาดาลนี่บ่หรือว่าสร้างขุดเอาเอง
บ่ ขุดเอาเอง
ขุดเอาเอง
อืม
ขุดในใจตามห้วยตามหยังนี่
เออขุดในห้องหั้น
ขุดในห้อง
แม่น
มันก็ออกลายอยู่บ่น้ำยามเดือนห้านี่
เออออกก็บ่หลายเดี๋ยวนี้ค่ะ
บัดอาบได้ซะบัดตักมาใช้อันประจำวันนี่กุ้มบ่
กุ้ม
กุ้มอยู่
กุ้มอยู่
แบบว่าเจ้านี่นอนอยู่หน้าพี่บ่
บ่อ้ายนอนอยู่นะ
เจ้าน่ะเมือนอนเฮือน
แม่นมานอนเฮือน
มื้อนั้นเฮือนใกล้ๆนี่นะ
ขี่รถบ่
เอามานี่ 5 กิโลผู้ใด
บ่
ย่าง
ย่าง
ย่างแต่ละมื้อ
จักชั่วโมงสิฮอด
ครับสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่ยบ่ว่าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะมื้อนี้ก็ทักทายสบายดีกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่ บ้านนาพังโคกพี่น้องเอ่ยเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตนั่นแหละพี่น้องเอ่ยก็มาอีก พ่อครอบครัวนี่เนาะก็ถือว่า ลำบากสุดๆพี่น้องเอ๋ยเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามามั่วสุมหรือว่ามรสุมอะไรพี่น้องเอ๋ย ลุ่มเล่าเข้ามาใน ชีวิตหรือว่า เข้ามาในครอบครัวเนาะ หลายอย่างหลายสิ่งหลายแนวพี่น้องเอ๋ยตามที่ฟัง น้องเพิ่นเว้ามานี่ก็ดี ป้าโตมื้อนี้ก็แดดแท้แดดเอาว่าพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วก็ เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวไพ่ได้ทำคลิปเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม ต่อไปแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวไพ่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนะ FC เฮา หลายๆท่าน หลายๆบ่อนแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปพี่น้องเอ๋ยเว้าหลายอย่าห่างเนาะก็สิชวนพี่ชวนน้องเฮาเข้าไปทักทายสบายดีนำ ทางงานครอบครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย
ป้า
สบายดี
โดยก็มาฮอดให้ฮอดหน้าทาง สิเปิดสิเป็นเอื้อยหรือเป็นน้องเขาก็ยังบ่ฮู้เนาะก่อนอื่นก็สบายดี
เป็นน้อง
สบายดีเด้
เด้
สบายด
อ
อ
ี
โดยสบายดีน้อง
สบายดีเด้อลูกนบมือนะ
สบายดีอันนี้ไผนี่ฮะ
เอ้ยคายมันยังได้มนๆ
ๆเอ้า
นบ
ผู้ชาย
ค้าไข่
มือนะลูกนบมือนะ
นี่ฮะ สบายดีเด้อหำเด้อ
แม่
โอ้เพิ่นค้าไข่เพิ่นสบายดีบ่ได้
คาไข่
แม่น
คาไข่
ยันไข่ชนกันครับยับเข้ามา
ไข่สองหน่วย
ไข่มาแต่ไสน่ะ
เอาในห้างให้ว่าลูก
เอามาต้มกินบ่
แม่น
โดยก่อนอื่นก็
ถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเด้
ถามชื่อเสียงนามเพิ่นก่อนเนาะ
โดยชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อหยังเนาะ
น้องมีด
น้องมิตร
น้องเม็ด
มีด
ฮะ
มีด
เมธ
เมด
แม่น น้องมีด
น้องเม็ด
น้องเมด
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
มี
น้องมี
29
เออ
29 ปี
อายุ 29 ปี
โอ้โดยโดยโดย
ผู้ใดนั่งข้างๆเจ้า
ลูกชาย
เอ้า
อันผู้นี้ไอ้อันถือไข่นี่
อันนี้
ลูกสาว
ลูกสาว
แบบพ่อเพิ่นได้ซะ
เอ้า
ปะแล้ว
อื
ปะแล้ว
ม
ปะแล้ว
เป็นจังไดคือปะกัน
ผิดกันนี่แหละบ่ถือบ่ต้องกันนี่แหละ กินยามาแต่ผิด
ความ
อืม
ไปมั่วสุม
แนวบ่ดี
ลิ้นยาพินกินยามา
อืม
แม่นไปมั่วสุมแนวมันบ่ดี
อืม
อ่า
โดย
แนวมันผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดกฎหมาย
อืม อืม
หลายอย่างเลยนี่เนาะ
น้องพี่เท่าใจเมียบ่
ผิดฮอดอันว่า กฎหมายครอบครัวบ่ได้ตัวนี้
อืม
ได้เลิกได้ลากันจักปีจักเดือนแล้ว
3 ปีปลาย
3 ปีปลาย โอ้
อยู่ในเฮือนนี่มีกันจักคน
สี่
4 คน
สี่คน
อยู่ภายในน่ะ
อ้ายแล้วก็ลูกนี่ได้สองคน้
โอ
พ่อแม่บ่มีบ่
บ่มีเสียแล้ว
โอ้มี
อืมเพื่อนซ่านนี่หยังได้ซะ
อยู่ดีลูกอยู่ดี เพื่อนทานกะ ชีวิตกะ ถึกพายุล่ม
เว้าเสียงดังๆก่อนนะ
เอ้า
มาที่สองกับไฟไหม้มาเทื่อที่สอง
อืม
บ่เหลือเพียงจักอย่าง
ไหม้เบิดเลยบ่
ไหม้หมดเลย
อืม
ตอนชีวิตนั้น เคลื่อนซานลานแป้นนั้นมีอยู่
ไป
มี
และถือลมพายุเข้ามาแหละ ถล่มปีนไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
มุนปุ้ย
อ๋อ
หมุนอุ้ยปุ้ย
บ่
โอ้
มาเทื่อที่สองกะ
เอา
บัดนี้มาเถื่อที่สองก็
ไผ
หาเงินหาคำมามุงสังสีไม้อองตองแล้ว
อืม แม่น
เกิดไฟไหม้บัดนี้
ไฟไหม้
แห้งบ่เรือยังบัดนี้
บ่เหลือหยัง
เหลือแต่
รถก็บ่เหลือหยังก็บ่เหลือนะ
เหลือแต่เท่าทาน
แบบไหม้เบิดเลยบ่
ไหม้หมดเลย
เหลือแต่เท่าทาน
รถเพียงก็ไฟใหม่ฮะ
รถไถ
รถไถ ที่เห็นหน้าแต่ละปีหั่น
ไหม้ฮอดรถไถบัดนี้
เสียหน้าแต่ละปีบ่มี
ไหม้แต่โดนนะบ่หรือว่าจั่งใด
ไหม้แต่ปี2022
แต่2022อันนี้ก็2 ปีผ่านมา
2022นี่ก็ 2024
โดยโดยโดย
แล้วบัดนี้ สิเอาหยังให้ได้เฮ็ดนาจากรถไถบ่มี
บ่มีแหละ
แบบว่าเพิ่น
ถูกจ้างหมู่
ผัวป้าไปนี่ก็แต่อันว่า
จ้างหมู่
เฮือนใหม่พุ่นบ่หรือว่า
ยังบ่ทันไหม้ตอนปะ
ยังบ่ทันได้ใหม่
ยัง
อืมชีวิตแฮ่งอันนั้นบัดนี้
ฮะ
เนาะ
ซ้ำ ซ้ำเรื่อยๆพี่น้อง
ผัวก็ไป
โดย
อืม
ผมก็ไปใหม่ไปใหม่เฮือน
ไฟก็ไหม้เฮือน แถมยังไหม้รถไถนำอีก
พ่อแม่พ่อแม่ก็เสียบ่
เออ
พ่อแม่ได้จ้ะ
อืม แม่นเสียก่อนพ่อหาก็เสียปีแล้วนี่
โอ
มาพอเสียอีก
้
อืม
โอ้ยคือซ้ำหลายแนวแท้บาด ในครอบครัวคือว่าถูกช้
ซ้ำหลายแนว
โดย
ำมาเรื่อย
อืม
แล้วตอนนี้เฮือนชานนั้นเป็นเฮ็ดแนวใดซะ
ตอนนี้บ่
โดย
บ้านเมืองหั้นแหละเก็บเงินกันแล้วก็เฮ็ดให้
อืมโดยโดยโดย
พอได้อยู่
แต่ว่าเราบ่มีหยังแล้วเด้เนาะ
อืมบ่มีหยังล่ะ
ถ้ากลางบ้านหั้นหญ้าเอื้อน้อง
แม่น
ถ้ากลางบ้านก็เลย ระดมทุนกัน
ก็เลย ลงทุนกันเก็บเงินกัน
อ่า เก็บเงินเฮ็ดเรือนให้น้องเพิ่นพอได้เช่า
อืม
อ่า อันนี้ก็คือเถียงนาบ่
แม่นเถียงนานี่
แต่หลังจากที่ว่ารถไฟไหม้บ่ได้เอานะเอารถใส่ให้เฮ็ดนาน่ะ
จ้างเอา
อืม
จ้างโม
อ้ายังมีเงินจ้างอยู่
เอาเงินบ่จ้าง
หาเงินใช้
เอาข้าว
โอ
เอาข้าวจ้าง
เขาจ้าง
้ โดยๆได้ปีละเท่าไรเอาข้าวจ้างมัน
15 ซอบให้เขา
เอารถมาน่ะบ่
ปีละ15เป่า
ปีละ15เป่า
บัดอัน
ค่ารถบ่หรือว่าค่าทางน้ำมันพร้อมหรือว่าใด
ค่ารถหั้นแหละ
ค่ารถละล้านนี่15เป่า
บัดเฮ็ดนานี่เฮ็ดได้ปีหนึ่งจักสอบ
แม่น อยู่นานี่บ่70นี่แหละ
70ให้เพิ่น 15
กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่ล่ะ
บ่กุ้มปานใดปีนี้ปีแล้วนี่บ่กุ้มปีแล้ว
โอ
ปีนี้ก็สิ้บ่กุ้มแล้วปีนี้ อยู่ดี
แบบพอดีฮอดยามลำไห้แล้วลำไห้ลำนาแล้วเบิดสิบ่
แม่น
อ๋อ แต่แต่ละมื้อเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่จ้ะคุมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ได้
อยู่ซื่อๆ
เอาบัดคือบัดลูกอยากกินโต๊ะข้าวต้มขนมเอาเงินนำไสซะ
นั่ง เอาน้ำอ้ายแล้วอ้ายหากับหมาหั่นเด้เราไปหาเงินเราพาให้ว่าหั่น ไปซะดอกอยู่ดีเด้
อ๋อ
แล้วใครสิแตก
เดี๋ยวว่าไปหาหน่อไม้อัน
บ่มี
มาขายไปหาแหย่ไข่มดแดงมาขายจังซั่นบ่ได้ไปเนาะหรือว่าบ่มีบ่
อืม
บ่มีหน่อไม้ก็ฝนบ่ตกมันบ่ออก
อืม
เดี๋ยวนี้เสาหลักคืออ้ายได้ที่เพิ่งคืออ้าย
แม่น
อ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้เมียบ่
ยัง
โอ้
บ่มีผู้เอาดอก
อืม
ว้าโตพี่น้องแดดก็ร้อน
อืม
หากินก็ลำบากอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
ลำบาก
แม่น
แบบน้ำในนี่ตักใช้มากินนี่
ตักอยู่สร้าง
สร้างแบบได้สร้างแบบบาดาลนี่บ่หรือว่าสร้างขุดเอาเอง
บ่ ขุดเอาเอง
ขุดเอาเอง
อืม
ขุดในใจตามห้วยตามหยังนี่
เออขุดในห้องหั้นนี่
ขุดในห้อง
แม่น
มันก็ออกลายอยู่บ่น้ำยามเดือนห้านี่
เออออกก็บ่หลายเดี๋ยวนี้ค่ะ
บัดอาบได้ซะบัดตักมาใช้อันประจำวันนี่กุ้มบ่
กุ้ม
กุ้มอยู่
กุ้มอยู่
แบบว่าเจ้านี่นอนอยู่นาพี่บ่
บ่อ้ายนอนอยู่นา
เจ้าน่ะเมือนอนเรือน
แม่นมานอนเรือน
อ้าว
มื้อนั้นเฮือนใกล้ๆนี่นะ
ขี่รถบ่
เอามานี่ 5 กิโลพุ่นใด
บ่
ย่าง
ย่าง
ย่างแต่ละมื้อ
จักชั่วโมงสิฮอด
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ
ย่าง
้
ย่างกับลูกนี่บ่หรือ
ย่างกับลูกนั่นแหละ
โอ้ ลูกก็น้อยๆบัดลูกเมื่อยนี่อุ้มนี่เมื่อยนำลูกอีกนี่
อ่าอุ้ม
สมมุติว่าเจ้าไปหากินนี่ไผสิเอาลูกให้
อยู่นำอ้าย
อืม
ย่างชั่วโมงหนึ่ง
อืม
สาวแก้วลองย่างดูชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ย
อยู่นี่ลูก
แต่ย่าง บ่ฮอดชั่วโมงก็ยังเมื่อยก่อนแล้ว
เป็นกิโล2 กิโลบ่ได้ย่างชั่วโมงหนึ่ง
อ้า เนาะ
คันแดดสินั้นออกมาจากห่ม
อืมเด้เด้
<laughs>
เด้แตกแล้วบัดนี้
อา
พิลึกแท้เนาะ
อืม
เป็นหยังคือว่า บ่มีรถบ่แนวใดคือว่าย่าง
บ่มีรถ จะนอนจังต้มลูก
รถถีบก็บ่มีบ่พอได้ซ้อนกัน
บ่มี บ่มี
เคยมีอยู่บ่รถถีบ
บ่มีบ่เคยมีแต่รถไถ
บ่
อืม
เคยมีรถไถคันเดียว
คันเดียวกับไผใหม่ซ้ำ
โอ้
ไฟไหม้
อยู่ช่วยลูกช่วย
มีหยังได้งอแงเด้เด้บัดนี้เนาะ
อยากให้ต้มไข่
โอ
อยากให้ต้ม้
อื
อยาก
ไข่
ม
ต้มไข่
ไข่บ่ทันต้มจากประมาณเนาะ
<laughs> ยังบ่
อืม
นึกว่าไข่ต้มแล้วนะ
ทันต้ม
เดี๋ยวถือไว้นะติ
ยังบ่ทันต้ม
แม่น
โดย แบบชีวิตการ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าครอบครัวทุกข์ยากนี่ก็แบบท้ออยู่บ่
<laughs> ท้อ
อืม ท้อแต่ก็ต้องสู้เนาะ เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อลูก ท้อมาเห็นหน้าลูกก็มีแรงเนาะ เห็นหน้าลูกก็มีเหือมีแรงมาแล้วเพราะว่า กำลังใจมาจากลูกเนาะ
อืม
โดย
กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินกับต้มปลา
ต้มปลา
แม่น
เอามาแล้วใช้ซื้อบ่
อืม
บ่เอานี่หนองแล้วมันบกแหละ น้ำบกแล้วก็ลูกลงงมเมื่อวาน
งมเอา
อืม อีนางน้อยว่างมน่ะลูก
บ่ใส่ไอแม็กซ์
อืม
ผู้ใดผู้นั่งบ่ผ่านนั่นบ่
แม่นผู้เสื้อแดง
ลูกชายบ่ผ่านนะ
โอ
ค่ะ
้
โอ้โหหากินให้แม่ได้แหละ
เป็นละได ลงงมกับหมู่
จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
แปด
โอ
8 ปี
้ 8 ปียังรู้จักหากิน
อืม
โดยไปงมปลามาให้แม่ต้มแหละ
เออบ่ลูกเขานั่งอยู่เฮือนอยู่
อืม <laughs>
เออ
ได้เข้าเรียนอยู่บ่ลูกชายลูกสาวเนาะ
เข้า
เอาหมด
ลูกสาวยังบ่ได้เข้าลูกสาว
อืม
เรียนห้องใดแหละ8ปี
สปสอง
เข้าโรงเรียน7ปี
อืม
ป.1 ป.2 8 ปี
อืม
แบบคืออัน
จะได้อยู่ดีเตียง
เจ้านี่อัน น้ำเบื่อน้ำซ่านก็มีฟืนมีไฟอยู่บ่หรือว่า
มีอยู่ หากระตอเขาวางพอเสียนี่แหละ
แต่กี้น่ะบ่ได้มี
วางเดือน บ่แต่ค่าไฟใหม่นะ พี่ได้ปีปลายจังไดต่อเขา ค่าไฟใหม่เขา
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาจักปี
3 ปีปลาย
3 ปีกว่าๆ
อ๋อ
แม่แล้วบ่อยากคิดเอาผัวหรือว่าบ่ได้คิดไปทำงานทางใดบ่
อยากไปก็บ่มีผู้เอาลูกอยากไปอยู่
อืม
ไปไสบ่ได้เนาะค่ะ
อืมไปไสบ่ได้
แบบ เฮาก็คันว่ามีพ่อแม่ยังว่าพ่อแม่เอาให้เนาะ
อืม
เฮายังว่าสิไป
อืมอันนี้บ่มีผู้เอาแล้วก็บ่ได้ไป
นี่พ่อแม่ก็บ่มี อืม
หาเงินได้แต่ละมื้อจั่งให้พอได้ซื้อเครื่อง บักพริกแป้งนัวในครัวเรือนเรานี่นะ
อืม
เฮ็ดได้หลายจั่งได้เงินใช้
เธอก็ไปสู่มดแดงมาหั่น
แหย่ไข่มดแดง
แม่น
ไปขาย
ไปขาย
ไปยังไงบ่ได้
มีหยังอีกที่มันเป็นรายรับให้ในธรรมชาติ นอกจากไข่มดแดง
บ่มี
ก็บ่มีแบบว่าผู้จ้างกันไป กลมันไป ปลูกมันจังซี่เนาะ
อืม
บ่มีบ่
เขาหมู่คนแล้วมันแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
แต่ช่วงหัวปีพุ่นก็ได้ไปอยู่บ่
ได้ไปอยู่
ได้ไปอยู่
บัดลูกเลยไปเอาให้
ไปนำกัน
เอา
หือ
ลูกก็ฮุบไปนำเลย
ไปนำกัน
มันบ่แดดบ่
อยู่นำห่มหั้นแหละ
อืม
ฝากไว้นำผมไหม
อืมฝากไว้นำห่มใหม่
คันลูกแล่นออกมาก็แม่แล่นใส่
อ่า
ข้าวหอมข้าวหอมลูกเอ้ยมันแดด
อ่า อืม
โอ้ยเนาะจักสิแล่นใส่มันจักสิแล่นใส่ลูก
อืม
จักสิเอาเงินจักสิเอาลูกนี่นะ
อยากได้เบิด
อ่า
เอาทั้งงานเอาทั้งคน
อ่าตัวใดก็อยากได้
ในโมงเดียวกันนั่นแหละ
อ่า
ได้หน่อยก็ย่าเนาะ
อืม
พอเพียงเฮาบ่ขาดมื้อละ10 ละ20ก็เอาเพิ่นว่า
อ่า เออ
มันคือพอได้ให้แบบว่า
อืม
ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ
อืม แม่น
คิดมากก็หายใจบ่หมอนโลดพี่น้องเอ้ย
อ่า
ดังเฮ้ยโลด
จักสิเอาอัน
อ่า
จักสิเอาเฮ็ดเวียกจักสิเอาลูก
อ่า
โดย
บัดนี้
มาพร้อมกันนั่นแหละ
อืม
ชีวิตมันขัดสนขนาดเนาะ
แม่น
สู้ๆอะไรก็สู้
อืม
จนกว่าลูกจะใหญ่
สู้ต่อไป
เพื่อสิใหญ่ก็ยังหึงเนาะ
ยังเฮิง
ยังน้อยอยู่นี่ลูกก็
ไปซื้อจะต้องโรยแม่ เนาะ
โดยแล้วว่า
โดย
โดย
อันนั้นออกกันมาบางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นหลายๆ
เออ
ประเทศเนาะคนเห็นทั่วโลก
โดย
ถ้าเราใช้คำว่ามีแต่เอออย่างเดียวมันก็สิเป็นคำบ่สุภาพ
ยังลูก
โดย
โดย
ว้าโธ่เลี้ยงไปหยังเนาะอยู่ไร่อยู่นาอยู่เรือน
เลี้ยงหมู
พอได้แก้เวลาบ่มี
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
อ่า
หมูเลี้ยงไก่
โดย
เลี้ยงหมูมันยังสิบ่ทุกข์ตื่มบ่ กินเอาแท้เอาว่าได้หมู
<laughs>
กินหลายเนาะ
อืม
แม่น
ซ้ำมันนำบัดคันห้ำก็แพง
แพง
ทุกมื้อนี่
แม่นบ่พื้น
คันซื้อหมูนี่
สีข้าวผัด ห้ามทันได้เบิดข้าวทันได้เบิด
ห้ำหมูเบิดก่อน
อ่า
ต้องจะเป็นได้ซื้อห้ำบาดนี่
สีติ
โดย
เลี้ยงหมูอยู่นาเลี้ยงหมูอยู่เรือน
เลี้ยงอยู่นา
ปล่อยไปนำทุ่งเลย
ปล่อยไปตามทุ่ง
ไปแล้ว
บัดยามเข้าเด้นี่สิบ่มัดไว้บ่นี่
มัดหั้นแหละ
เจ้านี่แต่ละมื้อนี่ต้องได้ออกมานาคุมื้อบ่
โดย
อ๋อ
ว้า
คือบ่พาลูกอยู่เรือนมันเมื่อยย่างออกมามันเด้
ว่าสิอยู่อยู่ มื้ออยู่มื้อมา
เป็นจั่งใด
มือมามืออยู่เนาะ
อ่า
แบบว่าถ้าว่าเราสิอยู่หลายเราก็บ่มีแนวกินเนาะ
แม่น
ให้ลูกให้เต้า
โดย
มาให้มาแบบพอได้ไปสู่ไข่มดดอกมดแดง
โดย
อืม
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ไปหาแหย่ไข่มดแดงไปหาสู่ไข่มดแดงก็มันบ่มีเนาะมันเป็นแม่เป็นหยังบ่ได้ในช่วงนี้
โดย เป็นแม่มันแล้วบ่ได้ไปกะ
มันหลาแล้ว แต่ช่วงมัน แหย่ได้นี่แหย่ไปขายนี่ได้มื้อหนึ่งเท่าใด ไข่มดแดง
พอละแสน
มื้อละแสน
อ๋อ
แม่น
ขายแบบ เป็นมกเป็นห่อบ่หรือว่าขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
โดย
เออได้หลายเติบอยู่ได้เนาะ ได้ก็กว่าเพื่อสิได้จักชั่วโมงไปเอา
โดย หมดมื้อ
หมดมื้อก็ส่ำไปรับจ้าง
แม่น
โดย
อืม
มีเพิ่นมารับซื้อถึงเฮือนบ่หรือว่าเอาไปส่งเพิ่น
โดยบ้านนี่คนในบ้านนี่แหละซื้อ
โอ้ใครทอว่าอันนี้สู้ได้แหละมีคนในบ้านซื้อโลด
แม่นจั่งบ่ได้ยาก
ตัวนี้
โดย
ไปหาเลาะขาย
แม่น คันเฮ็ดเป็นมุกเป็นห่อไปรอขายนี่ จักสิได้ตัวใดบางเทื่อยันบ่มีผู้ซื้อนะ
แม่
โดย
มันจะขี้หลอกไก่หลอกไก่เนาะ
อ่า
แม่น
ขาย
อยู่ดีลูก
โอ้ยในใจนี่คิดอยากได้อยากเฮ็ดไปหยังบ่
อยากได้รถนี่แหละในใจกะ
อยากได้รถหยัง
อยากได้รถไถ
อยากได้รถไถ
บ่ได้ไถนาโดย
หลังที่ว่าไฟไหม้ไปเบิดแล้ว
โดย
มีแต่จ้างหมู่
มีแต่จ้างหมู่
จากอันเขาในไร่ในนาเฮ็ดได้60 70ก็สิลดลงมาอีก
โดย
ก็เลยบ่เป็นอันกุ้มกินบัดนี้เนาะ
โดยแม่น
พี่น้องเอ้ย
อืม
หลักๆก็คืออยากได้รถไถพอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่น
โดย
ทางน้องเพิ่น
เดี๋ยวนี้หาเงินใช้เก็บเพื่อสิซื้อรถไถได้หลายปานใดแหละ
บ่มีแหละ <laughs> บ่มี
เงินเก็บ ตั้งความหวังไว้นะ
บ่ได้ดอกปีนี้ค่ะอย่าเฮ็ดลูก
เอ้า
บ่ได้ปีนี้
บ่ได้
คิดว่าจักปีสิได้
ยังบ่รู้แหละ
หาไปเรื่อยๆเนาะ
บ่ฮู้เลยแนมบ่เห็นเลย
หาไปเรื่อยแนมบ่เห็นเลย
ถ้ามันพอเพิ่นว่า
ข้าวมันพอ
ตอนนี้อัน หากระจุบแต่อัน
ขาสูบลม
สูบ ลม ยังอีกเหิงเพื่อสิจุบมัน ทุกอย่างนะ
อยู่กันสี่คนแม่นบ่
โดย
มีอ้ายแล้วก็มีเจ้าแล้วก็มีลูกสองคน
โดย
ครอบครัวอ้ายเอ้ยน้องกันได้จ้ะ
มีคือกัน
ฮะ
อ้ายน้องจะมีจักคนจ้ะ
รวมเบิดนะ พี่น้องเจ้าอะนะ
ห้าคนห้าคน
หาคน
พี่น้องบ่รู้ว่าอ้ายน้องคิงนี่
อันลูกคนละแม่พ่อเดียวแต่คนละแม่
โอ
โอ้้ แต่ว่าแบบอันแม่เดียวนั่นมีแต่เจ้ากับอ้ายนี่บ่
แม่น
บัดอีกสามคนนั่นอีกแม่หนึ่งอีกแต่พ่อเดียวกันอีก
โดย
อยู่บ้านเดียวนี่บ่หรือว่าคนละบ้าน
บ่อยู่บ้านห้วยแด่อยู่โพนผางแหน่แล้วก็ในบ้านแหน่
โอ้ ถือว่าเราไปหา ผากลูกไว้หลายบ่องเนาะพ่อเพิ่นนี่ <laughs> นับแต่บ้านห้วยพู้
โดย น้ำร้อน
บ่ได้ติดต่อหยังกันบ่
ติดต่ออยู่
จะได้ครอบครัวเพิ่นก็ได้มาช่วยเหลือหยังเฮาอยู่บ่
เออช่วยอยู่บัดช่วยกะ เพิ่นก็บ่ลืนกันนี่แหละครอบครัวเอื้อยน้องกะ
ทุกอย่างปากหมองคือกัน
อืม
อ่ายากปากหมองคือกันนี่แหละ
ทุกอย่างปากหมองท้องแห้วเนาะบ่ได้กินหลาย มันแทบสิหากินบ่ได้พุ่นล่ะ โธ่เอาก็เป็นกำลังใจให้ มาถ่ายทำถ่ายคลิป มาให้กำลังใจคันบ่มาก็บ่พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ว่าฐานะครอบครัวชีวิตการเป็นอยู่จั่งใด ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นส่งข่าวมา
ต้องมาเห็นตัวจริงเลยเนาะ
เราก็ต้องมาเห็นตัวจริง
โดย
มาโอ้มาลม
มาแล้วก็ เห็นแล้วชีวิตเพิ่นเนาะก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้
โดย แม่น
โดย
บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้น
แม่
กับชีวิตและครอบครัว แต่มันเป็นไปแล้วเฮ็ดได้
เกิดไปแล้วครั้งหนึ่งยังมาครั้งที่สองอีก
ครั้งที่สองยังมีครั้งที่สามอีก
โดย
แม่
ทับถมเข้ามาเรื่อย
หลายอย่าง
โดยโดย
ๆโถ่ ครั้งแรกเพราะว่าพายุเข้าถล่มบ้านถล่มเรือน
ก็สิเอา เงินให้เพิ่นพอได้ซื้อ ปลาแหลกแป้งนัวเนาะโดยทราบ
พอได้ซื้อขนมให้ลูกเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
ให้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องตามกำลัง พอได้แบ่งเบามันอันยากขัดสนนั่นแหละเอา10,000พี่น้องให้
สาธุ
ให้
โดย
ขอบใจขอบใจ
10,000พอได้ซื้อขนมให้ลูกกินนะ
โด
โอ้
ย
ขอบใจหลายๆขอบใจ
ยขอบใจเด้อ
เอา
เด้อ
ท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังเลย สิได้ลาคำลม
แม่นแม่น
โดย
อวยลากลับได้บัดนี้
โดย
ก็สิได้ขอตัวกลับ
ทางก็เดินทางไกลครับ
แม่น
แม่น
โดย
ก็โอ้เพิ่นสิฮอดบ้านเราจักว่า2 ชั่วโมงพู้นจักเนาะ
โดย
มาแต่ไกลเนาะนี่เนาะ
โอ้คำเมืองบ้านเฮาสิกว่าบ่จัก2 ชั่วโมง
แม่นแม่น
มาแต่เมืองเชียดใด
เซโน
มาแต่เซโน
เออ
โดย
ชิโนน้ำแห้งคือกัน
เซโนบ่มีน้ำเซโนบ่มีน้ำหากแต่ว่าบ่เคยแลกน้ำใจ
โดยโดยอะ
เออ
แม่น
กันทางเราก็สิได้ขอตัวกลับเลยเนาะ
โดยโดย
โดย
โดยเป็นกำลัง
โดย
ขอบใจ
ใจให้เด้อสู้ๆต่อไปเนาะโดยอาสบายดี
ขอบมขอบใจ
สบายดีเด
สบายดี
สบายดี้
อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย